สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Lamphun Property ที่ดินสวยเมืองลำพูนกันอีกครั้ง วันนี้เราก็มีที่นาวิวสวยราคาไม่แพงมาแนะนำครับ อยู่ที่บ้านดอยคำ ตำบลทากาศ อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน เมื่อเข้ามาภายในแปลงที่ครับ จุดสังเกตของบริเวณที่ดินแปลงนี้ เดี๋ยวเราจะเห็นเกาะนี้นะครับ สุดแนวรั้วของพื้นที่ด้านข้างจะมีเกาะอยู่ตรงกลางของทุ่งนาที่แปลงนี้จะยาวไปถึงตรงเกาะนั้นนะครับ แล้วก็ยาววกบนกลับมาตรงที่เดิมตรงนี้ เนื้อที่ตรงนี้จะทั้งหมด 6ไร่3งานกับ1ตารางวา ที่ดินแปลงนี้จะเป็นโฉนดครุฑแดงนส.4จนะครับ จะเห็นวิวเขารอบๆ ตรงนี้ก็จะเป็นเนินเขาที่ตรงนี้จะมีวัดดอยคำอยู่ บริเวณตรงนี้ก็จะมีพื้นที่เป็นนาขั้นบันไดด้วยนะครับ แต่ไม่ได้เป็นนาที่สูงมาก สเต็ปค่อนข้างสวยนะครับ ตรงบริเวณนี้สำหรับนาขั้นบันได ตรงที่รถจอดนี่และมีถนนเข้าไปตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ พื้นที่ของแปลงนี้อยู่ครับ ข้างในก็จะเป็นแปลงนาของเพื่อนบ้าน ที่มาขออาศัยทางของเราเป็นทางเข้าออกอยู่นะครับ ในอนาคตถ้าท่านใดมาซื้อที่แปลงนี้ก็สามารถ จะซื้อขยายเพิ่มขึ้นอีก ตรงจุดนี้ก็เป็นลำเหมืองนะครับ ที่เขาจะปล่อยน้ำเข้ามาในช่วงฤดูทำนา น้ำตรงนี้ก็จะมีเข้ามานะครับ ลำเหมืองนี่ก็จะยาวเลยบริเวณแปลงที่ของเราไปอีกนะครับ ลึกไปบริเวณด้านหลังนู่นเลย ในส่วนของเพิงพักที่เห็นอยู่ใน คลิปนี้ก็จะเป็นในส่วนของแปลงที่นี้นะครับ สามารถไปนั่งพักผ่อนได้ หลบฝนหลบแดดได้นะครับสำหรับเพิงพักนี้ จะมีต้นไม้ใหญ่ขึ้นอยู่ ในแปลงที่นี้ยังไม่มีไฟฟ้าและน้ำประปานะครับ แต่ท่านสามารถขุดบาดาลได้ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นบาดาลน้ำตื้น เจาะไปไม่กี่เมตรก็จะเจอน้ำแล้วนะครับ ส่วนข้างๆก็จะใช้เจาะบาดาลกัน ขุดลงไปก็จะเจอตาน้ำขึ้นมา หลายๆแปลงรอบๆนี้ก็จะทำเป็นบ่อปลาหมดนะครับ หรือว่าเป็นบ่อน้ำไว้ใช้ภายในสวน บริเวณโดยรอบข้างนี่ก็จะเป็นนาหมดเลยนะครับ ก็จะมีหลายๆท่านที่มาซื้อที่รอบๆนี้ก็แล้วทำโคกหนองนา หรือว่าเปลี่ยนจากนาไปเป็นสวนลำไยไปเป็นอย่างอื่น ก็มีบ้างเหมือนกันนะครับ หรือบางท่านก็ทำเป็นบ้านพักตากอากาศ และใช้พวกโซลาร์เซลล์ครับ การเดินทางมาที่ดินแปลงนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ท่านเจ้าของก็ ไถในส่วนที่ต่อจากถนนคอนกรีตเข้ามาอีกประมาณ100 เมตร เป็นถนนกว้างๆเลยนะครับ แต่ยังเป็นลูกรังอยู่ จากตรงนี้ห่างจากตลาดทากาศเพียงแค่ 2 กิโลเมตรเท่านั้น และห่างจากตัวเมือง Lamphun 27 กิโลเมตร ห่างจากที่ว่าการอำเภอแม่ทา 21 กิโลเมตร และห่างจากสนามบินเชียงใหม่ 55 กิโลเมตรครับ ที่ผมชี้นี่ก็จะเป็นแนวเขตของที่ดินนะครับ ทางด้านขวามือที่เป็นสูงๆขึ้นมานี่เป็นขั้นบันไดขึ้นมานี่ไม่ใช่ของแปลงที่นี้นะครับ จะเป็นที่นาของเพื่อนบ้าน ของเราจะอยู่ด้านล่างลงมา แล้วก็ยาวไปจนถึงเพิงพักที่มีเห็นหลังคาเนี่ยนะครับ บางท่านที่เห็นในคลิปนี้ก็อาจจะสงสัยนะครับทำไมจะดูแล้งๆจัง จริงๆแปลงนี้ก็ทำนาได้ ถ้าเจ้าของบอกว่าปีละ2ครั้งเลยนะครับ แต่ช่วงที่เรามานี่เป็นช่วงหน้าแล้งเขาก็เลยไม่ได้ปล่อยน้ำออกมา ก็จะดูแล้งๆหน่อยครับ แล้วก็จะเห็นวิวภูเขาที่ผมยืนอยู่ตรง กลางของแปลงที่นะครับ ก็จะมองเห็นวิวรอบๆแปลงที่ แปลงนี้ก็จะเหมาะที่จะทำโคกหนองนาทำเกษตรกรรม หรือท่านที่มีทุนจะซื้อเก็บไว้เก็งกำไรในอนาคต ผมว่าก็เข้าท่าเลยนะครับสำหรับที่แปลงนี้ เพราะว่าท่านเจ้าของตั้งขายไว้ไม่แพงนะครับ แปลงนี้จะมีโฉนดทั้งหมด2แปลงรวมกัน อย่างที่ผมบอกไปในตอนแรกเนื้อที่6ไร่3งานกับ1ตารางวา ท่านเจ้าของตั้งขายไว้เพียง 990,000 บาทครับ ราคานี้เป็นราคาจากท่านเจ้าของเลย ท่านใดสนใจก็ทักมาได้ครับตามเบอร์ที่อยู่ในคลิป 0617945415 ผมอาร์ตครับ ถ้าท่านใดอยากได้ที่ผืนใหญ่ๆ ก็ต้องเริ่มจากแปลงนี้ก่อนครับ เพราะตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะสามารถเข้าไปซื้อแปลงข้างในที่ลึกๆเข้าไปได้ ท่านสามารถดูข้อมูลของเราผ่านทางโซเชียลแพลตฟอร์มอื่น คือใน Facebook และใน TikTok ใช้ชื่อ Lamphun Property สะกดเป็นภาษาอังกฤษครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อสนับสนุนช่องของเราด้วยครับ ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปที่ดินสวยๆ แปลงต่อๆไป ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ